สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ วันนี้เป็นวันที่ 9เป็นจังไดโนฝันดีไปพ่อแม่พี่น้องค่ะเป็นตาได้ไปสปป.ลาวบ่ ที่มาดามลงไปเจ็ดเซียนดัง มีตัวใดถืกใจบ่ฝันเกี่ยวของไผแน่บ่ มีผู้ใดฝันถึงของดารามาดามบ่ คอมเมนต์มาในเด้อเป็นตาไปบ่ <laughs> ข่อยไปนำเจ้าละมาดามว่าซั่นข่อยหงายท้องหงายหลังหงายกลางลำหงายกลางอันสะพานเลยพะนะเว้าเป็นตะเล็ดตนเนาะพ่อแม่พี่น้อง3งวดแล้วเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเจ้าสิเฮ็ดจังใดละมาดามว่าซั่น3งวดแล้วพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเนาะ ได้คำเดียวแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ยเนาะมาดามกะซ้ำนี่พี่น้องสิซ้ำใดเนาะให้ไปเด้อคุณมาดามงวดนี้เนาะ เอาเว้าเรื่องของเจตาสิไปเว้าเรื่องของเจ้าของจังใดฉันถามข่าวข่าวหาฝันดีพ่อแม่พี่น้องคันฝันดีก็กระซิบมาแน่เด้อ กระซิบมาให้แน่ว่ามาดามเป็นตะเขาอยู่ดอก <laughs> ให้กำลังใจกันให้กำลังใจกันเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่อ่ะว่าจังใดก็ไปนำกันล่ะเฮาจับมือกันให้เหนียวแน่นเนาะ รักเดียวใจเดียวที่เหนียวแน่น บ่กล้าหลุดเพราะ10งวดดอกเพิ่นว่าบ่กล้าหลุด3งวดพะนะหลุด3งวดแล้วแม่กล้าอีหลีวิมาสร้างกล้าแนวบ่กล้าแท้คุณดารามาดาม เจ้าไปใหม่เด้อเจ้าต้องกล้าแบบใหม่เนาะอย่าเฮ็ดแบบนี้เจ้าต้องกล้าไป4งวดติดว่าจังเสีย5งวดติดว่าจังเสีย3ตัวตด3ตัวตรงว่าจังสิเนาะ3งวดติด4งวดติดเจ้าต้องกล้าแบบนั้นอะเว้าไปแน่สาธยายไปนำบาดนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับของ เจตาพารวยคนสวยในตำบลยับมาบาดนี้ ขยับเข้ามาถ้าใครจะตามของเจตาพารวย2งวดติดเด้อค่ะเด้อ2งวดติดติด เจตาพารวยงวดที่ผ่านมาเข้าไป66แบบไม่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับดีใจด้วยมีผู้โชคผู้หมานนำเพื่อนบ่นี่ มีผู้โชคผู้หมานนำเพื่อนบ่นี่ดาราประจำตำบลเด้อนี่ แล้วก็งวดก่อนหน้านั้นเข้าไปที่5775เข้าตัวกลับแต่เข้าตัวเน้นตัวจอเด้ เข้าตัวเน้นตัวจอ2งวดติดว่าจังใด ผู้ใดสิไปน้ำสาวสวยในตำบล เตรียมตัวแคปหน้าจอเตรียมตัวเขียนลุงป้านาอายับมา ยับมาใกล้ๆมาดามเนี่ยให้มาดามอบอุ่นแน่จักหน่อยช่วงนี้รู้สึกหนาวในๆ <laughs> ไข่บ่ไข่กะไข่บ่ไข่กะห่มผ้าพ่อแม่พี่น้อง3งวดติดแล้ว <laughs> ไข่ว่าไข่ก็ได้ห่มผ้าแล้วมาดามผู้ใดสิมาห่มผ้าให้น้อ ผู้ใดสิมาห่มผ้าให้มาดามเนาะเหมือนแน่บ่น้อมื้อแลงนี้เนาะ 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้สิเป็นจังใดแบบใดไผน้อสิให้กำลังใจมาห่มผ้าหนาวบ่หนาวก็สิได้นอนห่มผ้าละมื้อแลง <laughs> กั้นไว้ซะแล้วพ่อแม่พี่น้องกั้นไว้ว่าสิออกตัวใดเอามาดามจะมาเว้าแฮงแท้บ่เว้าแฮงจังใดมันเจ็บแค้นแน่นใจอุกอังในพระทัยพ่อแฮงล่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะสิหาเงินใส่สู้กันกินเนาะสู้กันกินสู้กันใส่เนาะอ่ะไปตกเบ็ดตกปลาก็ไปนำเพิ่นบ่เป็นแหมอยู่แตาบ้านเนาะเฮ็ดจังใดเอาอ่ะผู้ใดสิตามของเจ๊ตาพารวยหยับมาจะอ่านสวยๆให้ฟัง นุ่มๆและนวลๆพุ่นแล้วสาวสวยในซอยเห็นหน้าเห็นตาไปแล้วยิ้มเปื่อยๆอยู่เพื่อนรักของฉัน เจ๊ตาพารวยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้4 กับ 9 2 ตัว 4 หาง ตรงกันกับดารามาดามบ่เนาะมาดามก็บ่ได้เบิ่งได้ว่าของมาดามมีตัวใดเนี่ยตรงกันบ่พ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอไว้2 ตัว 4 หางก็จะมี 95 94 41 40 เบิ้ลจะเป็น 99 44 44 99 3 ตัว 3 หาง 495 941 945 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 41 94โอ้เพิ่นเน้นหลัก 4 หลายกว่าเด้อนี่41แล้วก็94 3 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 495 491 จัดไปพ่อแม่พี่น้อง 3 ตัวแตกแท้แน่นอนมื้อนี้ว่าสิเป็นของไผทนละล่างสังหรณ์ล่างสังหรณ์เจ้าอย่ามาสังหรณ์ดูอะไรเด้อข่อยสิถือค้อนบักจก <laughs> ผัวข่อยห้ามเมียข่อยห้ามที่ข่อยเล่นแต่ข่อยไปแต่ฮานอยเอาลาวพัฒนาน้ำเจ้าหลายติข่อยสิได้แยกทางกลางลำละติอย่าไปผิดกันอย่าไปยากันในรถเด้อเว้าให้ถือกันเด้อไปนำกัน <laughs> ว่าสิว่าไปแต่นำมาดามหลายเงินก็หมดสิไปยากันในรถบ่ไหวเด้ไปนำรถนำกันอย่าเถียงกันเด้อผู้ใดขับรถบ่เป็นถ้าเป็นภรรยาคันผัวเป็นผู้ขับอย่าไปเถียงผัวเด้อคันผู้ใดผู้หญิงเป็นผู้ขับผัวนั่งกะผัวก็อย่าไปเถียงเมียเด้เขาสิวางทิ่มกลางลำ <laughs> เนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่อ้าวผู้ใดสิตามลุงทรงบัดนี้เป็นจังไดของลุงทรงมื้อนี้สิมีรัฐบาลไทยลงให้อยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องสรุปรวมเซียนให้เข้าไปหลายคนอยู่รัฐบาลไทยยังไม่ได้ลงให้ของใครเลยแล้วก็เดี๋ยวก็สิสรุปของเจ็ดเซียนดังไปนำเนาะแล้วก็ลาวพัฒนาลงให้แล้วเด้อสรุปเจ็ดเซียนดังลงให้แล้วค่ะเข้าไปติดตามชมได้เอาลุงส่งให้มาวันนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับยับมาแคปหน้าจอลุงส่งให้มารูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้9 กับ 6เลขติด4มี4มี5มี1 2ตัว6หาง อ้าว49มาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องของเจตาก็มี49 49 59 2คู่ละ2คู่ละ19 64 65 61 3ตัว3หาง164 459 419แคปหน้าจอ2ตัวเน้นไป4หาง เน้นไปที่59 19 64แล้วก็61เด้อค่ะ3ตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องค่ะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของลุงส่งตัวนี้แบบเดียวกันเด้อกับของเจตาพารวยเด้อ เข้ากันเป๊ะเลย3ตัว อย่าเน้นหนักหลายหลายอันคันว่ามาดามซี่ไปปุ๊บเบิดหูสั้นซ่องร่องสันเด้ คันห้าบ่เข้าบ่สิไงท่านยืน <laughs> คันห้าเข้าก็ดีใจนำเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่น้อยๆอย่าเฝ้าเน้นแห้งเด้ออย่าเฝ้าหนักอย่าเฝ้าหนักใจเย็นๆงวดนี้เฮาตามทุนเฮาก่อนงวดหน้าจังว่าใหม่แม่นบ่ล่ะมาดามยามบอกตามทุนเพิ่นว่าเฮ็ดเล่นๆสิเป็นอีหลีคันเฮ็ดอีหลีแล้วเป็นทุกข์ซ้ำพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดเล่นๆแล้วเป็นตะรวยตะรวยเฮ็ดอีหลีแล้วจนซ้ำ แม่นบ่คือมาดามว่าบ่อ่ะผู้ใดสิไปพายามให้หลวงพี่แขกบัด ของหลวงพี่แขกไปทางอุบลทางสกลนครทางเอาไปล่ามไปเมิดละบาดนี่ทางอุบลทางอันยโสเด้อ2772มื้อนี้ผู้ใดสิไปกับ หลวงพี่แขกมาพายามหลวงพี่แขกให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง ในงวดวันที่9วันนี้นะคะ6กับ2ตัววิ่งตัวรูด2ตัว5หาง6 2 4 9เอามาอีกแล้ว49เพื่อนพี่น้อง ให้ท่วงเด้อเพราะว่ามาอีกแล้วแม่49แล้วก็29 64 64กับ2เซียนแล้วเด้อของลุงทรงก็มี64แล้วก็69 3ตัว2หาง6 9 6 2 9 6 4 4ตัว1หาง4 9 6 2เด้อค่ะเด้อ2ตัวเน้นไป4หางเน้นไปที่6 2 4 9 2 9 4 6 4เด้อค่ะเด้ออ่ะ3ตัวเน้นหมดเลย4ตัวเน้นหมดเลยเพราะว่าของ หลวงพี่แขกถือว่ายังไม่หลุด6มานะคะ6มาแต่ไม่ได้ติดเบิ้ลเนาะ อ่ะต่อไปบัดนี้ต่อไป <laughs> มีการต่อไปเด้อ ถอยบ่ได้แม่พ่อแม่พี่น้องมีแต่ต่อไปเรื่อยๆละเฮา เจ็บหนักก็ไปพักที่ลาวคือเก่าละมื้อนี้ก็ได้ ของปู่07ถือว่ายังไม่หลุด6ยังมาให้เห็นนะคะ ให้บ่ถึงพ่อแม่พี่น้อง ให้แท้ฮอด62ออก66มื้อนี้เจ้าสิเบิ่นบ่น้อสปป.ลาวสาวทั้ง6ท่านอยู่บนเวทีเจ้าว่าจังใดมื้อนี้ ปู่07ให้มาเตรียมตัวเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับปู่07เนาะค่ะเนาะปู่07ให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้6กับ0 2ตัว9หางแต่เน้นให้แค่3หาง2ตัว9หางก็จะมี6 7 6 8 9 6 9นะคะ6 7 6 8 6 9 0 7 0 8 0 9 1 7 1 8 1 9 2ตัวเน้นไป3หางเน้นไปที่6 7 6 8 6 9แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของปู่07แล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณปู่07เนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเป็นของอปอยเป็ดหนุ่มข้าบอยบ่ได้โซ่ดอกหนวดเจ้าคันเจ้าบ่ไปมื้อนี้คุณหนุ่มข้าบอยปอยเป็ด เพิ่นให้รูปใหม่มาพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นว่ารูปปัจจุบันได้มาดามพะนะคันอยากโซ่รูปปัจจุบันต้องไปเด้อมื้อนี้ไปสปป.ลาวเด้อสิได้เห็นกันว่ารูปปัจจุบันประมาณใด อยู่แต่ในป่าในดงว่าซั่น เอ้า ผู้ใดเป็นแฟนคลับอปอยเป็ดตามตัวเพราะว่าของอปอยเป็ดบ่แม่นเข้าอยู่บ่ฮื้องวดใดฮื้อของเพิ่นเข้าเนาะ รัฐบาลไทยเพิ่นก็บ่แม่นเข้าอยู่บ่สิลงให้เด้อค่ะเด้อรัฐบาลไทยมื้อนี้เนาะของเซียนชนะเพิ่นก็เข้าไปของลุงทรงก็เข้า ของอปอยเป็ดก็ว่าแม่นเข้านั่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง รัฐบาลไทยถ้าติดตามชมรวมเซียนดัง อ่ะอปอยเป็ดให้มาลาวพัฒนาในงวดวันที่9วันนี้เนาะค่ะเนาะ รูด7กับ2 2ตัว4หาง2ตัว4หางก็จะมี27 27 37 92 23 3ตัว2หาง7 2 7 7 9 2เบิ้ลเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นให้เบิ้ลมานำงวดนี้เบิ้ล7 7 2 2 3เอ้าแคปหน้าจอ2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่27แล้วก็92ค่ะ3ตัวเน้นหมดเลยมี2หางเนาะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณออกปล่อยเปียก ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ อ่ะต่อไปเป็นของปู่โคราชผู้ใดเป็นแฟนคลับปู่โคราชต้องกราบขอโทษขออภัยงวดที่ผ่านมาบ่ไปเนาะงวดนี้ไปใหม่เนาะค่ะเนาะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ ของปู่โคราชเขาดีอยู่เด้เนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ ของปู่โคราช ไปทางอุบลไปทางสกลโอไปทางอันยโสธรโสธรอยู่ ตัววิ่งตัวรูดเดินดีอยู่ แต่ว่างวดที่ผ่านมาหลุดเนาะเพราะว่าติดเบิ่นออกเบิ่นคันออกเบิ่นสักจะหลุดหลายคนอยู่ผู้ใดสิตามของปู่โคราชวันนี้จับตามอง ปู่โคราชให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้2กับ3 2ตัว9หาง 92 93 94 02 03 04 12 13 14 2ตัวเน้นไป3หางเน้นไปที่2รูดที่2เน้นไป92 02 12เด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามปู่โคราชกราบนมัสการปู่โคราชขอบคุณหลายๆเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเพราะว่าปู่ก็ให้มาเป็นประจำบ่เป็นแต่ได้ไปทางใดปู่เอ้ยเลขบ่เข้าบ่ได้ไปอันนมัสการและอยู่ไกลกันคักอยู่ใช้เวลาหลายชั่วโมงพ่อแม่พี่น้อง กว่าจะไปถึงหม่องมันปู่อยู่เนาะ งวดนั้นไปอัน ก็สิไปฮู้จักกับปู่กะ ไป YouTube มีปัญหาพ่อแม่พี่น้องไปหาเพื่อนอยู่พูนบักไกลนึง ก็เลยได้ไปแวะเพิ่นสันดอกเพื่อนเลยพาไปเนาะ ทางนั้นบ่าวแหลม แล้วก็ อันพ่อแต้มเนาะ ไปหาพ่อแต้มกับบ่าวแหลมเพิ่นก็เลยพาไป หาปู่07ก็เลยได้ของปู่มาปู่โคราชปู่07เนาะค่ะเนาะอ่ะ มื้อนี้ผู้ใดสิตามของอสุพรรณบัดนี้ของอสุพรรณไปทางอุบลเด้นี่2772 2772 ห้วยอสุพรรณเจ้าคือข่อยคือเจ้าแท้นี่เจ้าว่าจังใดมื้อนี่จับมือกันไปเฮา รุดตัวนี้3งวดติดคือกัน ตั้งแต่เข้า7เอ้6 5 6ตรงๆไว้งวดที่3แล้วเด้ไปทางอุบลบ่ใช่เด้นี่ ต้องมาทางหนองบัวลำพูตัวไปกับมาดามเด้อมื้อนี้เด้อเฮาต้องไปนำกันเด้อมื้อนี้ อ่ะผู้ใดติดตามของอสุพรรณอสุพรรณให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้9กับ6 2ตัว4 2ตัว6หาง192 939 1626 06เบิ้ลก็จะเป็น661 6600 3ตัว2หาง929 919 1929เด้อค่ะเด้อ4ตัวเด้อค่ะ4ตัว1หาง1929 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่1929 3ตัวเน้นหมดเลย4ตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วไปต่อเป็นของใคร จะมีเสียงแทรกแซงในเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเปิดเครื่องกระจายแต่ใดดอก เนาะ ว่าเพิ่นอันจัดงานอีหยังบุเพราะว่ามื้อวานก็ไปแห่ต้นเทียนนำเพิ่นอยู่ ไปอันแห่บ่แม่นไปแห่ดอกไปถ่ายเอารูปไปถ่ายวิดีโอ ซื่อๆว่าแม่พี่น้อง เพิ่นแห่ต้นเทียนสิเข้าพรรษาแล้วเนาะ อ่ะเพิ่นสิเข้าวัดแล้วแต่ว่ามาดามวัดแต่แอลกอฮอล์อยู่ <laughs> ผู้เพิ่นไปเข้าวัดแต่ว่ามาดามวัดแอลกอฮอล์อยู่พ่อแม่พี่น้องอ่ะผู้ใดสิไปนำแม่มารวยบาดนี้คุณแม่มารวยคนสวยเป็นจังใดคุณแม่มารวย เข้าแล้วแปลงจังหลุดละเจ้าได้โซ่หน้าโซ่ตาแล้วสวยไหมพ่อแม่พี่น้อง แม่มารวยเขาสวยทั้งตัวเลขสวยทั้งคนเด้ โซ่หน้าให้แล้วเรียบร้อยงวดก่อนหน้านั่นเข้าไป97เนาะ97 79ตัวเน้นตัวจอเน้นให้แค่สองหางโซ่หน้าโซ่ตาหลุดกระจุย อายสันบ่มื้อนี้ต้องไปเด้อคุณแม่มารวยคนสวยนะคะ แม่มารวยคนสวยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้9กับ0 2ตัว10หาง แต่เน้นให้แค่2หาง2ตัว10หางก็จะมี96 97 98 95 93 06 07 08 05 03เน้นไป2หางเด้อค่ะเด้อเน้น2หางก็จะเป็น96แล้วก็90อุ้ยเบาคักเนาะอย่าลืมเอา90นั่นเด้อพ่อแม่พี่น้องแต่วิ่งตัวรวดเพิ่นตอนนี้คุณมาดามเจ้าคือเป็นหลายเด้อเจ้า อันผู้ใดเนาะว่ากินยาคุ้มผิดแผงบ่เจ้าพะนะมาสร้างว่ารุ่นนี้ได้กินยาคุ้มมาซื้อสิดีแท้พ่อแม่พี่น้องเนาะ รุ่นใกล้สิได้เงินนั่นน่ะทั้งข้าราชการได้กินยาคุ้มแสดงว่ากระปี้กระเป๋าอยู่ได้นี่แม่นบ่ <laughs> มาดามเข้าไปอ่านคอมเมนต์มาดามก็ได้หัวหย่อนอยู่อ้าว ผู้ใดว่าจังใดก็ดีใจที่เขาว่าคอมเมนต์พ่อแม่พี่น้อง <laughs> กินยาคุ้มผิดแผงบ่บัดนี้บ้าสร้างว่าแถมผู้จังฮอดแผงยาคุ้มแล้วได้เป็นลักษณะใดเนาะบาดนี้ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลซื้อมาฝากแน่เด้อ <laughs> กันรุ่นนี้ได้กินยาคุ้มนี่ห้วย บ่ธรรมดาแล้วสันแสดงว่าภายในเฮาโอเคอยู่ได้นี่เนาะแม่นบ่ว่าสันเด้เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของแม่มารวยแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้ไปสปป.ลาวกันสู่ขู่สู่คน 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้เด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ